สวัสดีครับพบกับ Zero ที วี นะครับผมซีโร่ฮะวันนี้มาสอนสร้างกับดักอันที่สอง เนี่ย กับดักใช้ได้ The Wall นะฮะ ถ้าไม่เนียนคือเอาหินนี้แหละเดี๋ยวนึง นี่ โอเคฮะ นี่คือกับดักคือเหยียบแล้วมันจะร่วงไปนะฮะคือ redstone จะไปตัดสัญญาณไฟเนี่ยดูฮะ คือสำหรับเล่น The Wall แล้ววิ่งอยู่เงี้ยคือคนวิ่งหนีแล้ววิ่งอยู่คือเราโดดข้ามนี่ฮะ คือแล้วพอมันวิ่งแล้วมันไม่ได้โดดข้ามมันเหยียบแล้วสังเกตแล้วมันจะร่วงไปตาย ขุดดินไม่ได้เลยเห็นป่ะ โอกาสตายค่อนข้างสูงนะ <coughs> รูปแบบการสร้างง่ายๆคือคือตรงเนี้ยคือคุณใช้ pressure plate ให้เนียนๆกับพื้นดินเนี่ยจะเนียนๆวิ่งหนีอยู่อย่างเงี้ย เห็นป่ะมันจะโดนทับ ทดสอบได้ลองดู อ่า คือถ้าคุณจะถ้าคุณหนีอยู่อ่ะคุณต้องทำทางอ้อมไว้ก็ดีนะ อย่างนี้ วิ่งมาแล้วคุณโดดอย่างนี้มันก็ยังไม่สงสัย แล้วพอมันตามมามันไม่สังเกตเพราะมันสีนี้มันเนียนมันเนียนกับพื้นใช่ไหมฮะก็พอพอมันวิ่งตามมาก็ ล่วง ส่วนรูปแบบการสร้างนะฮะเดี๋ยวคือดูเอาแล้วกันผมไม่สอนขี้เกียจ วันนี้ไม่มีอารมณ์จริงๆคือทำไงก็ได้ให้ทำไงก็ได้ให้มันตัดสัญญาณไฟ redstone เนี่ยได้นะ พอตัดสัญญาณไฟก็จะหยุด เดี๋ยวผมทุบให้ดูแล้วกันจะได้ง่ายๆ นี่ฮะ เหยียบปุ๊บ สัญญาณไฟนี้ก็จะไปตัดสัญญาณไฟ redstone ทำให้ redstone หยุดทำงาน <coughs> เห็นไหมฮะ กับดักนี้ส่วนมากใช้ใน The Wall นะฮะเกม The Wall หรือ Battle Seed Battle Dome แล้วก็เอาไปว่าไป อ่ะก็ซีโร่ทีวีจากวันนี้ครับ ขอบคุณครับ